สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้นะคะ เจอมะม่วงหลังแฟดหลงฤดูค่ะ เดี๋ยวเราทำยำมะม่วงไปวัดกันค่ะ
เขาเนี่ยจะไปไหนได้ไป ไปไหนมาไหนได้
เราคิดตลอดเวลา แล้วก็บอกเราเป็นครูเราต้องคิด อันนี้ก็คือเข้าข่ายที่เรียกว่าชาล้นถ้วย เพราะท่านบอกอยู่แล้วว่าทางสายเดียวเพื่อความหลุดพ้นคือการเจริญสติปัฏฐาน และอันนี้มันเป็นสติปัฏฐานอะไรที่ท่านดูปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ถ้านั่งแล้วไม่ได้มีสตินะ ไม่ใช่การปฏิบัตินะ หลวงปู่มั่นสอนว่าเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นมีความเพียรเมื่อไรขาดสติเมื่อนั้นขาดความเพียรงั้นนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมให้ตายแต่ไม่มีสติกำกับอยู่เนี่ย นั่นอัตตากิลมัฏฐานุโยคนะทรมานกายทรมานใจทั้งสิ้น นี่ก็คือแนวที่หลวงปู่มั่นสอน คำสอนของครูบาอาจารย์นั้นมีอยู่นะแต่คนมันตีประเด็นไม่แตก เฮียก็จะพุทโธให้จิตนิ่งๆว่างๆใช้ไม่ได้ หลวงปู่มั่นสอนให้ระวังอย่าให้จิตไปติดเฉย
นี่เป็นของฝากจากแม่หญิงเรไรนะคะ น้องทิพวรรณค่ะ หัวหอม
จิตใจล่อเล่หนีไปนะภาวนาไม่ได้จริง ทำไมเราต้องอยู่กับปัจจุบัน เราอยากเห็นความจริงของชีวิตเรา อยากเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจ ใจจะหลงไปอยู่ในโลกของความคิด งานนี้ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียว
วันนี้ใช้น้ำตาลแบบนี้ค่ะ พอดีพี่เขาซื้อมาฝากนะคะ ชื่อพี่เตยค่ะ ซื้อน้ำตาลมาฝาก เขียนว่าน้ำตาลโตนดเมืองเพชร อันนึงละกัน
เป็นยังไงตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหม เราไปรู้เรื่องราวที่คิดอยู่ มันไม่มีทางให้เราหลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้ มาอยู่ในโลกของความจริงให้ได้ นี่ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียว ถ้าเราอยากรู้รูปอยากรู้นาม แต่เราไปหลงอยู่ในโลกของความคิดเราไปรู้เรื่องราวที่คิดอยู่ มันไม่มีทางที่จะรู้รูปนามที่เป็นปัจจุบันนี้ได้เลย วิธีจะหลุดออกจากโลกของความคิดก็คืออาศัยสติ รู้ทัน ว่าจิตหลงไปคิดแล้ว
อ๋อสลัดหรือเปล่าคะ
ยำมะม่วงค่ะ
ค่ะ
ยำมะม่วงค่ะ
อ๋อ
ร้านเดียวกัน
ธัมมังนะมัสสามิ ข้า พระเจ้า นมัสการพระธรรม
โอ้ย อ้วน
สปามันนะ
ไม่เอาละเลิก
สปาหมา
เลิกแล้วนะเลิกแล้วนะ
ทำสปาหมา
สปาหมา ตรงไหนดีคะตรงไหนดี คุณลายเอาตรงไหนดี เลิกแล้วนะ เลิกแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับยำมะม่วงมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สาธุ
อันนี้สำคัญทำงานต่อ